กรณีที่ว่าอสม หญิงอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับเป็นชาวตำบลนิคมคำสร้อยอำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารนะฮะเข้ารับการรักษาอาการแขนขาชาครึ่งซีก หลังจากที่ว่าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นผลข้างเคียงจากการได้รับวัคซีนก่อนที่จะถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับที่จังหวัดอุบลราชธานี ก่อนที่อาการคือจะดีขึ้นมาเนี่ยนะครับ สามีของผู้เสียหายก็บอกว่าขณะนี้ก็ได้เตรียมเอกสารการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์แล้วก็โรงพยาบาลมุกดาหารเพื่อทำเรื่องไปถึงสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.เพื่อขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นครับกรณีที่ได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยจะเข้ายื่นคำร้องได้ที่โรงพยาบาลนิคมคำสร้อย โดยจะมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลนิคมคำสร้อยอำเภอนิคมคำสร้อยเป็นผู้ดำเนินการเรื่องเอกสารแล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่การร้องเรียนขอค่าเสียหายแต่ว่าทำไปตามสิทธิ์ที่ข้อกฎหมายกำหนดให้เพราะว่าวัคซีนที่ฉีดนั้นเป็นวัคซีนที่รัฐจัดให้ไม่ใช่วัคซีนทางเลือกที่ไปฉีดเองกับโรงพยาบาลเอกชนนะครับ
สามีผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้ครอบครัวลำบากค่ะ เพราะว่าภรรยามีอาชีพขับรถตระเวนขายของตามหมู่บ้าน พอภรรยาป่วยก็ต้องหยุดทำงาน ส่วนอาการภรรยาดีขึ้นแล้วค่ะ แพทย์ให้ยาละลายลิ่มเลือด ส่วนอาการแขนขาชายังคงมีอยู่นะคะ แล้วก็ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ครับมีคนถามผมหลายคนนะเมื่อเช้านี้ทีมงานถามเดียว เป็นไงบ้างไปฉีดวัคซีนมา ก็ยังไม่รู้สึกอะไรนะฮะ มีแค่แบบว่าถ้าเกิดผมไม่ได้ทานกาแฟผมรู้สึกผมปวดหัว ผมเลยต้องไปทานกาแฟ <laughs> แค่นั้นเอง
ค่ะ ก็เป็นคำแนะนำบอกว่าอยากจะให้หลีกเลี่ยงการดื่มชากาแฟทั้งก่อนแล้วก็หลังฉีดวัคซีน
ครับ เออ ครับ